เชิญวิญญาณสารวัตรแบงค์ออกจากบ้านกำนันนก ตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงโกหกทุกคน มีคนสั่งถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดเตรียมการยิงมาแล้ว เหตุขัดแข้งขัดขากับอิทธิพลมืด รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ เสียใจกับการจากไปของหัวหน้างานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชุด เจ้าหน้าที่ที่ทำงานร่วมกับสารวัตรแบงค์นะคะ สารวัตรแบงค์ที่จากไปนะคะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผย หลังจากสามารถกู้ไฟล์กล้องวงจรปิด สอง จุดสำคัญในบ้านกำนันนกได้ ขณะที่เกิดเหตุยิงสารวัตรทางหลวงเสียชีวิต บอกว่าจากการตรวจสอบภาพยืนยันได้ว่ามีการตระเตรียมการยิงไว้แล้ว โดยมีคนถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดออก เพื่อต้องการไม่ให้เห็นตอนที่ยิง โดยดึงปลั๊กออกแค่ สอง ตัวที่สำคัญเท่านั้น เพราะไม่สามารถดึงได้ถึง สิบห้า ตัวทัน จึงเลือกดึงเฉพาะจุดสำคัญ คือเพื่อไม่ให้เห็นตอนยิง เขารู้ว่าจะยิงจึงได้ดึงปลั๊กออก ซึ่งหลังจากนี้จะเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำใหม่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด โดยจะสอบทั้งตำรวจและพลเรือน ซึ่งพลเรือนรู้อยู่แล้วว่ามีการเตรียมการมายิง บิ๊กโจ๊กยังระบุอีกว่ากล้องสองตัวที่กู้มาได้นั้นตนยังไม่เห็นอะไรมากมาย ตอนนี้กู้มาได้ไม่ครบ กู้มาได้ตอนที่เดินมาถึงโต๊ะ แต่ว่าไม่เห็นตอนที่ยิง ส่วนกล้อง สิบสาม ตัวก่อนหน้านี้เห็นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นภาพช่วงก่อนยิงและหลังยิง และใกล้เวลาที่ยิง ทั้งนี้ตำรวจที่เกี่ยวข้องในวันเกิดเหตุพบว่าโกหกทุกคน อย่างไรก็ตามมีรายงานด้วยว่าภาพวงจรปิดที่กู้มาได้เห็นการตะเตรียมการแม้กระทั่งเตรียมรถให้กำนันนกหลบหนี
ผมไม่มีข้อสงสัยอะไรขอให้เป็นเรื่องของชุดสืบสวน นะครับ
แล้วคาดว่ามันเป็นการเตรียมการไหมคะว่าถ้าเกิดทางพี่ติ๋วเห็นด้วยก็อาจจะจบไปถ้าไม่เห็นด้วยก็อาจจะมีการวางแผนไว้แล้วเพราะว่ามีการถอดปลั๊กวงจรปิด
คือคือผมบอกเลยว่าผมเนี่ยรู้รู้อะไรดีทุกอย่างแต่ผมพูดไม่ได้ นะครับ เรื่องเรื่องที่จะมีการวางแผนฆ่าคงไม่มี นะครับผมรู้อะไรดีทุกอย่างแต่ผมพูดไม่ได้ เอาเป็นว่า ถ้าคุณเชื่อผู้นำหน่วยคนนี้ผมก็บอกว่าผมรู้อะไรดีกว่าทุกคนทั้งหมด
แต่ว่าไม่เป็น
ผมรู้เหตุผมรู้อะไรทั้งหมดแต่ผมพูดไม่ได้นะครับ
แต่หลักฐานเราเชื่อว่ากำนันนกว่างจ้างจ้างวานฆ่า อันนี้มีหลักมีหลักฐานไหมครับ
สั่งการ
ผมผมรู้ทั้งหมดนะครับตามพยานหลักฐาน
สั่งการ
นะครับก็ก็ ผมว่าเขาเดินมาในแนวทางที่ถูกต้องแล้ว
ค่ะแต่การ
เห็นวันที่ท่านมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยท่านท่านรู้แม้กระทั่งพฤติกรรมการยิง เห็นท่านจำลองอะไรเงี้ยคือคือท่านท่านเห็นแม้กระทั่งพฤติกรรมการยิง
ผมเป็นคนไล่สอบทุกคน
ค่ะ
ชุดทำงานสืบสวน ติดตามผู้จัดการกล้องก็ได้ตั้งตั้งแต่วันแรกก็ตามในส่วนของวอลลุ่มในการตามก็ตาม ในส่วนของข้อมูลในการที่จะให้การในการสอบสวน เราก็ทำแล้วเราทำไปในครั้งเดียวกันนะครับก็ เห็นอะไรบางอย่างอะไรบางอย่าง บางทีประเด็นของ คนที่อยู่ในเหตุการณ์และเกี่ยวข้องบางทีมันออกมาในมุมมองอื่นที่ไม่เขาคงอยากจะพูดไม่ให้เกี่ยวต้องข้องกับตัวเขาแต่ การรับสารภาพหรือการให้การของเขาเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมบอกงี้
บางคนพูดวิจารณ์เรื่องของยุทธวิธีว่าตำรวจมีการพกปืนไปอันนี้ได้ถามไหมครับว่าการที่ไม่ต่อสู้หรือการเอาชีวิตรอดณตอนนั้นเนี่ยมันมันเป็นยังไง เอาเท่าที่ที่ที่ให้สัมภาษณ์ได้
ผมไม่รู้นะตรงนี้ต้องไปถามชุดสืบสวนแต่ ถ้าเป็นความคิดผมเองเนี่ยมันก็ต้องมีพกและไม่พก นะครับอยู่ในที่เกิดเหตุ เสียงปืนเมื่อดังขึ้นมาหนึ่งนัดเนี่ย มันจะบ่งบอกคนเป็นสามกลุ่ม
อืม
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ช่วยสารวัตรสิว
ค่ะ
กับรองวสินทร์ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ช่วยกำนัน กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่หลบหนี นะครับมีเท่านั้น
พี่ตอบคิดว่าการที่วงจรปิดจุดสำคัญมันถูกถอดปลั๊กไปค่ะมันจะเป็นช่องว่างให้ทางกำนันเองรอดเรื่องของการสั่งฆ่าไหมคะ
ผมผมเชื่อว่าเรื่องนี้ยากนะครับพยาประจักษ์พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย อ่าเป็นนายตำรวจ ระดับ ผู้กำกับ แล้วก็มีชั้นประทวนด้วย อีก สามสี่ คนที่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับยาก
ท่านมองยังไง
ผม
ปืนดังนัดแรกเดี๋ยวทุกคนหนีหมดเลย
คือผมผม ขอความเห็นใจหน่อยว่า พวกเราเนี่ย ถ้าเราไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ เราจะไม่รู้ว่าชั่วโมงนั้นเราจะทำอะไร ทุกคนต่างมีเหตุมีผลของแต่ละคนนะครับที่จะทำ นะครับ เสียงปืนนัดแรก มัน ทุกคนเนี่ยต่างตะลึงบางคนหลบอยู่บนใต้โต๊ะบางคนมันทำอะไรกันอยู่หรือยิงอะไร กว่าจะรู้ว่าสารวัตรสิทธิ์ล้มลงเนี่ยก็ ตอนนั้นน่ะรู้แล้วมีคนเดินยิงนะครับ อ่า การการเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยมันต่างกัน บางคนมีภูมิต้านทานเยอะก็สามารถที่คุมสติได้บางคนไม่มี มันต่างกันตำรวจไม่ได้เก่งทุกคนตำรวจมีหลายหลากเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปตามที่ข้อมูลชุดสืบสวนเขาปรากฏออกมานะครับ
ท่านท่านผู้การคะมันมีประเด็นเรื่องที่ว่ามันมีกล้องบางมุมนะคะเอ่อมีนายตำรวจท่านหนึ่งชักออกมาเพื่อที่จะยิงแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่มีการยิงเกิดขึ้นแล้วก็เน็ตเข้าพี่เอ็มอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ตรงนี้ผมไม่รู้พูดไม่ได้นะครับ
แต่พอสิ้นเสียงปืนแล้วกลับไปช่วย ฝั่งคนร้าย
คือคือตรงนั้นเนี่ย เขาขาดจากความเป็นตำรวจแล้ว นะครับ เลือดมันเปลี่ยนสีไปแล้วมันไม่ใช่สีเลือดหมูแล้วเป็นเลือดเสียแล้วก็ว่าไป นะครับชุดนี้ผม ผม บอกกับชุดสืบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาให้หนัก นะครับอย่าปล่อยไว้ นะครับ คุณจะ คุณจะตอบแทนบุญคุณเขาคุณจะอะไรไม่รู้ แต่ในเมื่อคุณยังรับราชการตำรวจอยู่สิ่งหนึ่งที่คุณ ได้ยินเสียงปืนคุณต้องมาเป็นเจ้าที่ตำรวจในการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์รักษากฎหมายนะครับแล้วก็ต้อง คุมสถานการณ์ให้ได้ ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็คุมสถานการณ์ให้ได้นะครับแล้วก็ ใครกระทำความผิดก็ ต้องดำเนินการ ขั้นตอนแรกให้เรียบร้อยนะครับในการควบคุมยึดอาวุธอะไรทั้งทั้งหมดนะครับไม่ใช่ไปช่วยเขา
แสดงว่าคืนนั้นมีกลุ่มที่ช่วยเหลือพี่พี่ติ๋วกับพี่เบิ้มใช่ไหมคะ
มีมีมีก็บอกเขาแบ่งเป็นสามกลุ่ม
แสดงว่าทุกคนไม่มีใครคิดที่จะ ชกชักปืนขึ้นมายิงฝั่งคนก่อเหตุเลยใช่ไหมคะ จากที่เราสอบปากคำตำรวจทั้งหมดไปแล้ว
วุฒิภาวะของคนไม่ต่างมันไม่เหมือนกัน นะครับถ้า มีคนที่ เคยทำงาน แล้ว ประสบการณ์มากๆผมเชื่อว่าโดน
อืม
นะโดน แต่ว่าวันนั้นวุฒิภาวะคนมันต่างกัน เป็นเป็นนักข่าว เป็นตำรวจเวลาเสียงปืนขึ้นเนี่ยทุกคนก็หลบนะทุกคนก็หลบถ้าเชื่อผม
หมอบหมอบก่อนเป็นเบื้องต้น
มอบทุกคนเอาชีวิตรอดเพราะมันยังถือปืนจังก้าอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ก็คือเรายังคงเดินหน้าเรียกเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสารวัตรสิวเนาะเหมือนกับที่ท่านบอกตั้งแต่วันแรกเลยว่า
คือผม ผมผมในนามของหัวหน้าหน่วยรักษาการผู้การทางหลวง ตำรวจมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีนะครับ ในการที่จะทำงาน นะครับ ถ้า ตรงนี้ เราไม่ทำอะไรฝันและกำลังใจไม่มีแน่ ผมบอกกำนันหน่องบอก ให้หน่องไว้นะว่า คุณอาจจะพากชีวิต ของ เจ้าที่ตำรวจทางหลวงไปได้นะครับแต่คุณไม่สามารถพาก จิตและวิญญาณ ความเป็นผู้พิทักษ์ศิลาไปได้ กลุ่มคนที่ยังมีชีวิตอยู่ จะทวงตามทวงความยุติธรรมให้กับทุกคนนะครับ ด้วยสัตว์ของผม
ค่ะ พี่เต๋าได้มีโอกาสได้ดู
ท่านคะขอนิดนึงค่ะ
วงจรปิดของชุดพี่โจ๊กไหมคะแล้ว
ไม่อยากดู ไม่อยากรับ นะครับ เพราะว่า พวกเราหดหู่
อืม
นะ แต่เราต้องเดินต่อนะครับ แต่เราต้องเดินต่อ
แล้วจากชุดของพี่โจ๊กที่มีการ
พี่เต่าคะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยเห็นว่าสารวัตรสิวเนี่ยได้มีการไปจับกุมรถบรรทุกเนี่ยประมาณยี่สิบคันกรณีของน้ำหนักเกิน
คิดว่านั่นเป็นชนวนเหตุ
อันนี้มันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเสียชีวิตไหมคะ
อันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่มีมีข้อมูลมาก่อน เรื่องของการจับรถพรรคพวกของกำนันแล้วขออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ มีการขอเคลียร์ รถเพื่อจะวิ่งแบกน้ำหนัก ตรงนี้มันเป็นเรื่องก่อนที่จะเกิดเหตุ ในวันสนทนาไม่มีเรื่องนี้ ส่วนไอ้คนที่ใครจะไปพูดเนี่ย มันเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อไม่ให้รับความผิด นะครับ ข้อเท็จจริงมีอยู่สองเรื่อง แต่เรื่องนี้มันคาใจอยู่เรื่องแล้ว มันก็ไปเรื่องที่สอง แต่ผมว่าคำที่ กำนันนกเนี่ย ตะบะแตกฟางเส้นสุดท้ายขาดเนี่ย คือมึงสู้กูไม่ได้ ไม่ใช่ กำนันสู้ผมไม่ได้ กำนันไม่เคยสู้ใครไม่ได้นะ บางทีมันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย
คำนั้นเป็นคำที่พี่ติ๋วพูด
คำที่ดวลเหล้ากันวันนั้น
คือ ก็ขอไม่ได้แล้วก็เอ้ยกินเหล้าดีกว่า ก็กินพอกินเสร็จดันกินสู้ไม่ได้ก็มึง กำนันสู้ผมไม่ได้ เท่านั้นแหละครับ
กินเหล้ามาเยอะกำนันสู้ผมไม่ได้หรอกนี่ใช่ไหม
เรียกว่าคำพูดนั้นเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยถูกต้องไหมคะ
ผมเชื่อว่าตรงนั้น
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ